อ่าแล้วกันสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงกดเข้ามาดูกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเล็กๆ อย่าง Meteor หกสิบ Second อุกกาบาตจะชนในอีก หกสิบ วินาที เป็นเกมฟรีใน Steam ที่ผมไปเจอมา น่าสนุกดี น่าจะเป็นเกมปั่นๆนะนะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันผมโหลดมาแล้วก็เล่นเลย ลองจัดดูเซ่มันจะเป็นยังไง หวังแค่ว่าจะไม่มีเนื้อหาให้ติดเหลืองนะ เอ่อข่าวด่วนครับผมนาซาเนี่ยทำการค้นพบอุกกาบาตที่กำลังจะพุ่งเข้าจุจุบโลกของเราในอีกไม่ช้านะฮะ โลกของเรากำลังจะถูกทำลายตูมตามเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องตกใจครับผม เอ่อนาซาเนี่ยบอกว่าพวกเรามีเวลาตั้ง หกสิบ วินาทีในการใช้ชีวิตอยู่ต่อนะฮะก่อนที่อุกกาบาตจะพุ่งเข้าชน ก่อนที่โลกจะถูกทำลายนั้น เดี๋ยวอีกแค่ หกสิบ วินาทีเหรอในการจะใช้ชีวิตต่อเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิเราเพิ่งได้มาเป็นนักข่าวหลักวันนี้ แล้วใช้เวลาตั้ง ยี่สิบ ปีกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ให้ตายเถอะช่างแม่งละกูไม่แคร์เหี้ยอะไรทั้งนั้นละเหลือเวลาอีกไม่นานที่จะใช้ชีวิตงั้นก็ <laughs> ช่างหัวแม่งละกันชีวิตที่ <laughs> เออมีพุงด้วยเฮ้ย เอางี้เลยเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี่มันจะมีนักข่าวอย่างนี้ทำจริงปะวะแบบประกาศข่าวอยู่แล้วแบบว่าเอาโลกใกล้แตกแล้วถอดแก้ผ้าเลยอันนี้บ้านเรานะฮะบ้านแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกนะบ้านรั้วแล้วก็ถังขยะหน้าบ้าน บ้านชั้นเดียวมีประตูแบบบักใหญ่เลยเนี่ยอะไรวะ ใช่เหรอโลกแม่งกำลังจะกาลปาวสานจริงๆเหรอแล้วเราจะทำอะไรก่อนตายดีล่ะเนี่ยมีเวลาหกสิบวินาทีเชี่ยแค่คิดนี่ก็หมดเวลาไปเกือบครึ่งนาทีแล้วเนี่ยหรือโหแม้แต่เรื่องที่ผิดกฎหมายเราก็ทำได้งั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นการ ปลูกต้นแอปเปิล มุกเหี้ยอะไรเนี่ยเราไม่มีเวลามากพอที่จะคิดด้วยซ้ำไปทำแม่งเลยแล้วกันเจอเหี้ยอะไรก็ทำเลย What เดี๋ยว อะไรอะ How to play Movement เอ ดี ขยับซ้ายขวาเหรอ แล้วก็ Violence กด G กด S เพื่อจูบ เอ้าเดี๋ยวนะกด G อ๋อต่อยได้เลย เอ้า โดนต่อยโดนใครวะ เอ้ยมีไม้เหรอเรามีไม้เหรอมีไม้เหรอไม่สนเอ้ยกดกดเก็บยังไง โฮมรันเอ้ยเอาไม่โดน เออเออ เออพวกนี้แบบหมดอะไรตายอยากแล้วอืมเอ้ยมีอาวุธเหรอเรามีอาวุธเหรอ เอ้าดรอปเอ้ยหมา หมาหมากูเกลียดหมาพุดเดิ้ลกูเกลียดหมาพุดเดิ้ล หมา มาหวดได้หมด หวดได้หมด หวดได้หมดรักกันดีแล้ว อะไรโอ้โหมึงจุกเหรอจุกโอ้โหมันจุกมันจุก อือหือมันจุกทำอะไรได้บ้างหมาหมาหมาเหรอหมาหมาแล้วไงหมาแล้วไง หมานักวิทยาศาสตร์มึงใครเออกูอยู่ที่ไหนโอ้ทหารดอกปืนด้วยอือหือ เออเอาหมดก็เหลือกระสุนสองลูกอะไรวะเนี่ย ทำอะไรได้วะ เอ้าหมดเวลา บักคูมโอ้โลกหายเร็วยิ่งกว่าธานอสดีดนิ้ว อ๋อในที่สุดฉันก็ตายแล้วเหรอเนี่ยช่างเป็นชีวิตที่ดีจริงๆเลยโหแค่นั้นเลยนะอ๋อนี่ฉัน ได้มาอยู่ในที่ที่แบบ white landscape ดินแดนแห่งแสง ว้าวนี่มันคือที่ไหนอะสวรรค์กันเหรอต้องใช่แน่ๆเรียบร้อยครับกรุณาตื่นขึ้นด้วยอ้าวฝะอ่ะ ที่นี่ไหน กูเล่น วี อาร์ เหรอคุณเพิ่งจะเข้ารับการ test Personality Diagnostic หา โปรแกรมเสมือนจริงแล้ว โลกที่เพิ่งโดนทำลายไปก็ไม่ใช่เรื่องจริงใช่แล้วเราเพิ่งจะสร้างเทคโนโลยีใหม่ที่มันคล้ายกับในหนังเรื่อง Matrix มันจะช่วยให้คุณได้พบกับประสบการณ์เสมือนจริงในสถานการณ์นั้นๆ อ๋อช่วยให้เราได้รู้ถึง personality และว่าคุณเป็นคนยังไงเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือครอบครัวของคุณก็ดูจอสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เมื่อกี้ด้วยเช่นกัน ฮะ อุ้ย จังหวะกำลังจะหวดเลยใครบ้างกันเนี่ยอันนี้แม่เหรอ แม่หรือเมียเมียกับลูกสองคนเหรอ อ๋อแม่แม่แม่แล้วก็แฟนแล้วก็หลาน นี่พวกคุณดูอยู่ตลอดเลยเหรอ โถลูก แม่ไม่คิดเลยว่าลูกจะเป็นคนแบบนี้ลูกช่างขยะขยะเสียเกิน ลูกทำได้ยังไงลูกไปทำร้ายคนอื่นๆได้ยังไงเธอมันโรคจิตใช่ไหมเนี่ยฉันเลยไม่อยากเชื่อจริงๆว่าเธอเลือกที่ฆ่าคนน่ะฉันคิดว่าเราคงจบกันแล้วแหละเราเลิกกันเถอะโหลุงลุงหัวเราะแล้วก็ฆ่าคนแบบโหน่าสนุกมากเลยเอาไอ้หลานเฮียผมไม่อยากจะเป็นคนแบบเท่ๆแบบลุงเอาไปฆ่าคนโตขึ้นผมอยากเป็นแบบลุง เอากูจบ bad end เหรอเนี่ย You unlock murderer ending โหหลายฉากจบ เดี๋ยวนะมีเก้าฉากจบไปเหรอ เจ็ดเค งั้นเรามาปลดล็อกทั้งหมดดิฮะอีกรอบหนึ่ง สวัสดีข่าวด่วนครับผมเราจากประเทศเรานะครับความสุขดีอยู่กับประเทศเราอยู่กับประเทศเราอยู่นะเราต้องกลับไปไปนะไอ้สัสเอ้ย แปลว่ามีฉาก ending ที่ฉาก ending ที่เรารอดสินะ เอ้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ จุ๊บๆมันเหรอ ยังไง พี่ เราเดินข้ามไม่ได้ด้วย ทำไงวะ เอา เอา ไม่ชอบสักคน เอ้า ต้องทำไงวะ ว่าไงน้อง โอ๊ยโอ๊ยเอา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 อะไร เอาไงล่ะครับ โอ้โหปิวนี่เลยเหรอเฮ้ย หรือว่าต้องล่อพวกนี้มา มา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 นี่ มานี่ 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 เออ เอา เอา ติด เออ เอา เอา เออ เอา ต่อย เอา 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 ยังไง เอา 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 โอ๊ยโอ๊ยเอา เผลอกด spacebar ไม่ได้เหรอ โอ้ เดี๋ยว ถ้างั้นก็ นี่ไง นี่ไง แย่งแม่งเลย ไอดอลมึงใช่ไหมเนี่ย เออ ถามอัพ อันนี้น่าจะเหมือนเดิม มันน่าจะเปลี่ยนตรงครอบครัว อันนี้ใช้ภาพเดิมเลยดีกว่า ไม่ได้เดินไปทางโน้นเลย ฮะ แม่ เมีย แล้วก็หลาน ไอ้หลาน พวกเธอดูอยู่ตลอดเลยเหรอ ทำไมลูกถึงไปจูบผู้ชาย เอาแม่โลกเขาเปิดกว้างแล้ว นั่นน่ะเหรอคือสิ่งที่ลูกอยากทำก่อนโลกจะแตกน่ะ แต่แม่ก็ support ลูกเสมอนะ เออ แม่ แม่รับได้ โอเค แม่ แม่โอเคอยู่ นี่เธอเป็นเกย์เหรอ เธอน่าจะบอกฉันตั้งแต่แรก ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาคบกับเธอ ลาก่อนเอาโหลุง ลุงโคตรเจ๋งเลย การจูบของลุงโคตรสุดยอดไปเลยอ่ะ เวลาจูบเขาทำแบบนี้เหรอ โห โดนแผลร้อนในกูอีก โอ้ย เด็กเหี้ย เออ คุณครับ คุณ การทดสอบของคุณจบแล้ว คุณอยากจะไปดื่มกาแฟด้วยกันสักหน่อยไหม โอ้ยหมอ โอ้ไปด้วย ไอ้หมอ มึง มึงก็แดกไม้ป่าเดียวกันเหมือนกันเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น Coming out ending โอ้โห โอ้โห นี่ไง coming out escape alone อันนี้น่าจะขึ้นจรวดแน่เลย breathing คืออะไรวะ Hero Trashy Murderer Happy sixty second Co Suicide คือฆ่าตัวตาย โดนต่อยจนตายหรือเปล่าวะ Meteor Explosion ระเบิดอุกกาบาตเหรอ ทำไงวะ มันทำได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ยังงงอยู่เลย ไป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  โอ้ วงสวิงไม่กว้าง แล้วก็ตบไอ้นี่ เพื่อเอาปืน เออนี่ไง แล้วไงต่อ ฮะ แล้วไงอ่ะ เอ่อ you got a nuclear click to use คลิกไหนวะ คลิกนี่เหรอ เอ้า แม่ไม่คิดเลยว่าลูกจะเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้ ฉัน เห็นด้วยหรอกนะ ถึงมันจะไม่ใช่ไอเดียที่ดี ถึงแม้ว่าโลกไม่กระแตกแล้ว แต่มึงก็ไม่ควรเป็นคนทำให้ทุกคนตายเร็วขึ้นกว่าเดิมแบบด้วยมือของมึงเองอะไรเงี้ยเหรอ โหลุง นี่ลุงคิดไว้แล้วใช่ไหมว่านั่นคือวิธีการฆ่าคนที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ย เพราะยังไงเราก็จะตายอยู่แล้ว ผมเองก็อยากจะบึ้มบั้มคนให้ตายหาไปเหมือนกัน อย่างที่ลุงทำยังไงล่ะ โอ้โห โคซุยไซอ๋อกูกลายเป็นคนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติซะงั้น